ครับสวัสดีครับในบทเรียนต่อไปนี้ครับเราจะมา ฝึกนะฮะในการลงนอนแบบใหม่นะครับหรือที่เราเรียกว่าการ twist นอนนะครับผมหรือ full twist นั่นเองนะครับซึ่งในการฝึกนอนนะครับผมในการ full twist นั้นเราต้องฝึกจากฐานข้างล่างก่อนนะครับเริ่มแรกนะครับให้ตัวย่อนะครับฝึกกับพื้นดินครับโดยการกระโดดครึ่งรอบครับผมอ่ากระโดดครึ่งรอบครับห้าหกเจ็ดแปด นะฮะง่ายๆนะครับห้าหกเจ็ดแปด นะฮะ ไม่ได้แล้วครับจากนั้นเราจะ พยายามฝึกกระโดดหนึ่งรอบมาให้ได้นะครับซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับหรือได้ก็ไม่มีปัญหาครับแต่เป็นการฝึกเท่านั้นนะครับอ่าอาร์มขึ้นครับมือ พร้อมนะครับห้าหกเจ็ดแปด นะฮะอ่านะน้องๆก็ลองฝึกดูครับเมื่อได้แล้วนะครับให้ต่อไปนะฮะเราจะการ twist นะฮะเราก็ใช้ supporter เป็นการรับนะครับเหมือนกับการฝึกการรับนอนปกตินะครับผมอ่าใช้ arm ขึ้นเป็นรูปตัว T ครับอ่าแล้วก็บิดเสร็จก่อนนะครับแล้วจากนั้นก็เอนหลังนอนครับอ่าบิดห้าหกเจ็ดแปด อ่าแล้วก็นอนนะฮะขออีกหนึ่งทีครับ เวลาเหวี่ยงมือนะฮะอ่าตัวทีก่อนครับตัวทีเหวี่ยงให้จับกระเป๋ากับจับก้นข้างหลังไหนลองทำครับ อ่าถูกต้องเอาใหม่ครับอีกทีหนึ่งห้าห้าหกเจ็ดไป อ่าคราวนี้บิดไปด้วยนะครับตัวที ห้าหกเจ็ดไป อ่าแล้วก็นอนนะครับแค่นี้นะครับ ครับเมื่อได้แล้วนะครับโอเคครับต่อไปนะครับให้ยอดฝึกนะฮะในการใช้สะโพกนะครับให้ยอดนอนครับนอนราบกับพื้น นอนเลยครับ ตัวฐานอยู่ด้านหน้าครับ เอาพอประมาณอ่าจับกระเป๋าเอาใหม่เออขออีกทีหนึ่งพร้อมครับ ไป เออโอเคครับก็ประมาณนั้นนะฮะสักสำคัญนะครับพยายามอย่าหักสะโพกลงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานคร่าวๆนะครับน้องๆก็สามารถไปฝึกกันได้เองนะครับผมขอบคุณครับ